ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย <laughs> สวัสดีจ้าแม่ๆ จ้า ป๊าด ตั้งแต่เปิดฤดูกาลโตเกียวมิวสิก ผู้เจ้าขา สมหญิงก็เกิดอาการไข้ผู้เจ้าขา ลามมาจนฮอดถึงมื้อนี้ วันที่ 18 ตุลาคม ลามมายาวหมู่เจ้าขา คอพังเบิดพี่น้อง <laughs> นะฮะ แล้วก็เพื่อนลากไปเที่ยวเขาค้อต่อหมู่เจ้าขา ก็นอนยาวๆ ไปเลย นอนยาว เพื่อนขับรถให้ขี่หมู่เจ้าขา โอ้โห ทุกข์ทรหดอดทนมากนะฮะ สมหญิงเกือบเอาชีวิตบ่รอดหมู่เจ้าขา มื้อวานนะฮะ พี่หนูน้อยหมวกแดงหมู่เจ้าขา หนูน้อยหมวกแดงเพิ่นส่งปลาส้มมาให้ 2 กิโลหมู่เจ้าขา แซ่บ แซ่บอีหลี หนูสาบานเลย สาบานก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม สาบานว่าแซ่บอีหลีหมู่เจ้าขา นะฮะ อร่อยจริงๆ อันนี้เพิ่นบ่ได้มาจ้างโฆษณา บ่ได้อีหยังนะฮะ อร่อยก็คือว่าอร่อย คันบ่อร่อยก็บ่เว้านะฮะ <laughs> สิไปโฆษณาให้หยัง เพิ่นบ่ได้จ้างแหม <laughs> นะ แต่วันนี้ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้อีกนะฮะ สมหญิงสิแกะเบิ่งหมู่เจ้าขา แต่ละมื้อแต่ละเดย์ผู้นั้นส่งอันนี้อันนั้นมาให้ <laughs> ก็ไปมาก็ย้าน <coughs> หมู่เจ้าขา ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณหลายๆ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะ ตั้งแต่เป็นไข้หมู่เจ้าขา รู้สึกอะบ่สบายโตนะ เป็นไข้ตั้งแต่ก่อนไปแล้ว ตั้งแต่กลับมาเปลี่ยนรถ ป๊าด ทรหดอดทน ใจสู้อีหลีพี่น้อง ใจสู้คักๆ ต้องขอบคุณทุกฝ่ายทุกคนเลยนะ ที่ให้การต้อนรับ ให้การซ่อยเหลือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอิงธาราหมู่เจ้าขา <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพี่อีท พี่อีทเพิ่นให้อันนั้นมาแหมนี่ ไม่ใช่ยาดมนะ เพิ่นให้แนว ไอ้กล่องใส่ยาดมน่ะแหม ที่เพิ่นไลฟ์ขายน่ะแหมหมู่เจ้า สวยสวย ยังทิ้งอยู่ในรถตั้งแต่วันนั้น เอาไว้ในรถเลย บ่มีปัญญา <laughs> บ่มีปัญญาขนของออก ตั้งแต่มื้อนั้น ยังถิ่มอยู่คือเก่าหมู่เจ้าขา หอมอีหลีเด้อนี่ สมซาสมลือ อันนี้เฮามาแกะอันนี้เบิ่งซะก่อนนะฮะ โอ้ย เบิ่งให้แหน่ อย่าฟ้าวไปไส หัวก็มาทักทายกันคลิปแรกเลยเด้อนี่ ส่วนมากสมหญิงจะโพสต์เป็นข้อความเป็นรูปภาพอีหยังจั่งซี้เนาะ ก็มีทักทายกันบ้างแหน่เล็กน้อย เพราะว่าไปหาหมอบ้าง ไปเอายาบ้าง <laughs> ก็คึดฮอดแม่ๆ สู่ผู้สู่คนแหมเนาะ อันนี้คือแบบ คือทักทายจริงๆ จังๆ <coughs> สิไปเต้นนั่น สิพยายามสิให้หาย สิไปเต้นบุญมหากฐิน บุญมหากฐินแม่หน่อง หมู่เจ้าขา อยู่กุดลัง บอสโนด หมอกระวิน อีหยังก็ไปเบิดเด้หมู่เจ้าขานะฮะ แม่หน่องเพิ่นให้แม่พึ่งกับแม่จันโทรมาแล้ว มื้อนี้โทรมาถามว่าสมหญิงจะไปไหมนะ บ่ไปจั่งใด พลาดไม่ได้อย่างแน่นอน แม่นบ่คะ นะ แม่หน่องเพิ่นสิได้เตรียมที่พักเตรียมอีหยังให้ เพิ่นว่าหมู่เจ้าขา โอ้ย คันเปิดฤดูกาลโตเกียวมิวสิกสิปังคักปังแน่นะ ปังบ่พอหมู่เจ้าขา ไข้พร้อมนี่มันบ่ไหวเด้เนาะ <laughs> <coughs> ปิดฤดูกาล หวังว่าสิบ่เป็นไข้หมู่เจ้า เป็นไข้ลามอีหลี เป็นไข้หวัดใหญ่นั่นแหละคิดว่า อุ๊ย ทำไมกลิ่นเหมือนอะไรจังเลย หอมจังอะ อุ๊ย มันหกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย น้ำลายไหลพระเจ้าค่ะ คืออะไรนี่ น้ำพริกมะขาม น้ำพริกมะขามหมู่เจ้าค่ะ เออ น่ากินอยู่นะฮะ เห็นบ่ เบอร์โทรอีหยังนี่ 093-261-5349 พี่น้องจ้า อันนี้อีหยังนี่ ปลาร้าแจ่วบองบ่ อุ๊ย สีสันน่ากินนะ อะไรนี่ น้ำพริกตาแดง มันเกี่ยวกันกับมะขามหม่องใดหมู่เจ้าค่ะ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ ที่ส่งมาให้กินนะคะ หวังว่าสิบ่ใส่ยาพิษนะคะ <laughs> สมหญิงก็เป็นคนดีอยู่เด้นี่ บ่ค่อยด่าดงด่าไผเด้นี่ ก็เป็นคนน่ารักอยู่นะ <laughs> อุ๊ย น้ำพริกมะขามเป็นตาแซ่บแท้หมู่เจ้า อีหลีเด้นี่ ฉันอยากกินเลย พอเห็นนี่ ไม่มีช้อน น่ากินมาก มะขามตำเอามือจุ่มมันจะเสียบ่ มันจะบูดบ่หมู่เจ้า อยากซิม อร่อย คือเขาตำมะขามนี่กระปุกจักบาทเนาะ ใครส่งมาให้กินนะคะ คอมเมนต์ด้วยเด้อ <laughs> คันมียาพิษจะคอมเมนต์เด้อ เจ้าสิเข้าตารางเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่อวยพรให้หายดี ให้ปลอดภัยนะ โอ้ย น่ารักมากๆ แฟนคลับ FC โตเกียวมิวสิก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ทีมงานทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามสมหญิงเด้อ มาจากคณะ